วันนี้มะนิว and the gang จะไปเที่ยวชมสวนดอกโบตั๋นกันค่ะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าดอก peony ซึ่งเราจะไปที่ Drury Lane Farm ค่ะ เปิดมากว่า สี่สิบ ปีแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ผู้ร่วมผจญภัย
ต้องบอกก่อนว่าที่นี่เสมือนไร่หมุนเวียนค่ะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะมาควรที่จะเช็คทางเว็บไซต์ก่อน
เขาเดินไปทางนู้นกันน่ะเราก็ไปทางนี้สิ นู่นเขาเนี่ยน่ะไปเมื่อกี้ไปทางขวานู้นน่ะตรงนู้นเขาบอกว่า pick your something
แต่ถ้าไม่มีดอกไม้ก็อาจจะเจอไร่สตรอเบอรี่ หรือไม่ก็มาเก็บลูกฟักทองกลับไปแทะเล่นกัน อิอิ
เดินไปสองสาว
และเขาก็ยังมี gift shop แล้วก็
สองสาวตามทาง
garden center ให้เราได้เดินช้อปปิ้งกันด้วยนะคะ
วิ่งสิครับ
แต่ว่าตอนเนี้ยมะนิว and the gang อะ
เราอยู่อังกฤษแล้วจะ
เริ่มจะกลัวเสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
เออ แต่มันนิวไม่เป็นไรเราจะปกป้องกล้องมันนิวด้วยชีวิตตัวมึงเปียกก็เรื่องของมึง
ไอ้เพื่อนชั่ว
อากาศดี ต่างกับห้านาทีที่แล้ว
ที่นี่เขาไม่คิดค่าเข้าชมนะคะ ฟรีค่าจอดรถด้วย แต่เขาให้เราอ่ะอุดหนุนซื้อดอกไม้จากสวนแทนค่ะ
ยี่สิบ stem เท่ากับสิบแปดปอนด์สามสิบไม่ก็จ่ายรวมกันก็ได้นี่
กี่ดอกก็แล้วแต่เราเลย ต่ำสุด ห้า ดอก คิดเป็นราคา หกจุดห้า ปอนด์ ก็เท่ากับว่าดอกละประมาณปอนด์กว่าๆเองค่ะ
ล็อกมีตัวล็อกมันจะ
ในส่วนที่เราต้องเตรียมมาก็คือกรรไกรตัดกิ่งค่ะ
มันแน่นหน่อย ต้องเลยตัด
แต่เรากลับลืมอีกสิ่งที่สำคัญ เดี๋ยวมาบอกตอนท้ายคลิปนะคะ
เราเป็น content creator จัดการ ลงลงกรรไกร เขาทำอะไรครับน่ะคนนั้นน่ะ ฮะ ไปอาบสายเจ๊ซะแล้ว แต่เอาเอาไอ้ตรงก้านออกตรงโคนโคนออกไม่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 ตรงโคนโคนอ่ะมันจะมีก้านใบใช่ป่ะเราเอาใบออกเออดึงออก
รถไฟมาพอดีเลยปะเนี่ย
อุ้ยสวยว่ะ โอ้ยรถไฟผ่านไปแล้ว
อย่างนี้ได้นะ
ไหนโชว์หน่อย ทำไมถึงตัดดอกเท่านี้นะ
เพราะว่าเขาบอกว่าอันเนี้ยมันกำกำลังถูกต้องที่จะ bloom ถ้าเราตัดเล็กกว่านั้นนะคะแบบเนี้ยน้องเขายังโตไม่เต็มที่
อ่า อ่า
เราต้องให้โอกาสเขาโตนิดนึง แต่ว่าถ้าบานไปแล้วอย่างเนี้ย มันก็
เดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็
เวลาที่เขาจะแบ่งบานมันก็น้อย เพราะฉะนั้นตัดทรงเนี้ยค่ะกำลังดี
โอเคค่ะ ดอกไม้กับคนใครสวยกว่ากัน
วันนี้ให้ดอกไม้แล้วกัน
อ๋อ โอเค
อืมอะไรเขาเป็นนางเอกนะ เอกนะ
ปกติเขาเคยยอมที่ไหนอะ
จ้ะ เรามาเบรกเล่น เอ็ม วี หวานแหววแล้วมาเปลี่ยนเป็นเพลงอังกอร์กันเถอะ อังกอ
บรรยากาศครับผมบรรยากาศคือตอนนี้คือยังไงนะ
ร์เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด ช็อต feel ไปอีกจ้า
ว่า ตกชุ่มฉ่ำ
รู้จัก
กลายเป็นลูกหมา
แล้วความฮาคือเตรียมมาทุกอย่าง
แต่ไม่ได้เอาลงมา
ร่ม ชุดพร้อมมากแต่คือตอนลงมาคือแดดดีเวอร์
จริง จริงแต่ว่าอันนี้อยู่ไม่นานหรอกน่าจะแป๊บเดียว หมายถึงไม่ใช่หมายถึงฝนนะหมายถึงเราอยู่ไม่นานหรอกน่าอยู่ได้แป๊บเดียว
เรานะใช่ แต่เรามีชุดเปลี่ยนนะ
เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้คือมุมอะไรนะเมื่อกี้คือเราอยู่มุมตอนนี้เราอยู่มุมไหนของ
เมื่อกี้เรามาเดินดูวิวนะ
อ๋อเราได้วิวนะ
เออ เรา enjoy แบบว่ามีแบบ little duck
จริงคือแบบเราได้วิวอะไรนะเราได้วิวเรือล่ม เรือล่มกับเรือดัก
นี่ รู้หมาน้อยตกน้ำ
ใช่
หมายถึงหมาน้อยที่ตกลงไปในน้ำ
ได้ไปเต็มมาก่อนได้ไปเต็มมาก่อน
เอาครับโผล่ขึ้นมาครับจังหวะนี้โอ้โห เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เมื่อกี้คือโอ้โห เรียกคำว่า คุณนึกว่าเล่นสงกรานต์ สงกรานต์ที่อังกฤษนี่เองบอกเลย
จริงๆ เป็นสถานที่ที่ทำให้ผ่อนคลายไปอีกแบบนะคะ ตรงสวนเนี่ยก็สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูป ชอบดอกไม้ ชอบชมสวน ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็มีสนามเด็กเล่น มีคาเฟ่ มีที่ให้ช้อปปิ้ง ถือได้ว่ามาที่เดียวครบจบเอ่ย นิวจะมาเตือนว่าอย่าลืมเตรียมที่ห่อดอกไม้มานะคะ
เดินสวยๆ
ถ้าหากต้องเดินทางถึงชั่วโมงเนี่ย ยิ่งต้องห่อถุงใส่น้ำให้เขาด้วย
มาไม่เป็นไรเรากลับไป
จบทริปแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันแล้วเราก็
มะนิวพี่เพชรแล้วก็เพื่อนต่ายขอลาไปก่อนนะคะ See you next trip จ้า บาย
ที่ในแคนทีน